พิเศษของบุญบั้งไฟพนมไพรคืออะไรครับ
ความโดดเด่นของบุญบั้งไฟพนมไพรคือวันจุดมันไม่มีที่ไหนจุดเยอะขนาดนี้แล้วไฮไลท์เลยคือบั้งไฟสิบล้าน
บั้งไฟสิบล้านเคยเห็น
เคยเห็นอยู่ปีนึงแต่ก็คือไม่ได้เคยเห็นใกล้ชิดขนาดนี้
เทพเวลาเป็นผู้สร้าง
ภูมิใจไหมภูมิใจ
ความพิเศษของบุญบั้งไฟพนมไพรคืออะไรครับ
ความโดดเด่นของบุญบั้งไฟพนมไพรคือวันจุด
วันจุด
มันไม่มีที่ไหนจุดเยอะขนาดนี้แล้วเพราะว่าบั้งไฟเนี่ยเขาไม่ได้มาจุดแข่งกันนะเป็นบั้งไฟถวายถ้าภาษาบ้านเขาเรียกว่าบั้งไฟป่า
พรุ่งนี้เป็นวันจุดมีบั้งไฟอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ไฮไลท์เลยคือบั้งไฟสิบล้านปีปีนี้ปีนี้จุดได้สองบั้ง
เพราะว่า
เขาก็ให้เพิ่มไง
อ๋อปกติเขาได้แค่หนึ่งบั้ง
แค่หนึ่งบั้งหนึ่งบั้งปีนี้เขาเขาให้เพิ่ม
ทำไมมันต้องเป็นบั้งไฟสิบล้านคือมันใหญ่เหรอคะ
ใช่
มันใหญ่ครับบั้งไฟหมื่นบั้งไฟห้าหมื่นบั้งไฟแสนแล้วก็บั้งไฟล้านแล้วก็มาสิบล้านขนาดท่อผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
จุดขึ้นไปสูงสุดเคยมีตกแบบบ้านใครหรืออะไรไหม
มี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 บ้างครับมีบ้างมีตกใส่บ้านคนบ้างแต่ก็ทางเทศบาลเขาก็รับผิดชอบให้เพราะว่าเขาต้องมีการลงทะเบียนก่อนที่จะจุดมีเอาบัตรประชาชนไปลงทะเบียนแล้วก็จ่ายค่าประกัน
เงินประกัน
เงินประกันใช่แต่ถ้านอกเหนือเวลาเขาก็ไม่รับผิดชอบให้
ได้
คำว่าอุบัติเหตุกับบั้งไฟมันมีอยู่แล้วครับมันเคยมีหนักๆก็เมื่อน่าจะเกือบสิบกว่าปีที่แล้วครับก็มีคนเสียชีวิตแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไม่มีแล้วก็มีอุบัติเหตุเล็กน้อยเพราะว่าเขาตั้งกฎไว้อย่างนี้ถ้าบั้งไฟค่ายไหนทำระเบิดปีต่อไปค่ายนั้นไม่ได้ให้มาจุด
โดนแบน
โดนแบนครับ
ติดโทษแบนวันจุดบั้งไฟคุณคิดว่าเขามาจุดเพื่อประเพณีหรือว่ามาจุดเพื่อการพนัน
พนมไพรเนี่ยเขามาจุดเพื่อประเพณีบอกเลยว่าเพื่อประเพณีทำไมเพราะว่าบั้งไฟมันเยอะบั้งไฟแสนราคาสองหมื่นบั้งไฟล้านก็ประมาณห้าหมื่น
อ๋ออย่างนี้บั้งไฟ
ห้าหมื่นบาทโอ้แสนครับเงินแสนกว่าบาทอ่ะใครจะมาจุดแล้วก็ทิ้งไปครับแล้วมันไม่ใช่น้อยๆพวกนี้จุดเป็นพันบ้าง
เราก็เลยต้องเรียกทุนคืนว่างั้นหน่อยที่พูดทั้งหมด
ครับนิดหน่อย
ที่พูดถึงราคา
บ้านผมเสียล้านสี่ครับ
อุ้ยบั้งไฟเหรอคะ
เอ้า
ไว้ไว้ตาใสเลยตาใสเลยตาใสเลย
อันนี้คือบั้งไฟที่พี่บอย
พี่บอยเขาสั่งทำไว้
บั้งนี้คือพี่บอยไปบนไว้ที่วัดกลางอุดมเวทแล้วได้สำเร็จผลก็เลยเอามาจุด
ใช่
อันนี้คือไซส์บั้งไฟอะไรคะ
บั้งไฟล้าน
อ๋อบั้งไฟล้าน
เป็นบั้งไฟแสนของ
บั้งไฟสิบล้านเคยเห็น
เคยเห็นอยู่ปีนึงแต่ก็คือไม่ได้เคยเห็นใกล้ชิดขนาดนี้เราเห็นแต่จังหวะที่จุดไฟ
สิบล้านกับคนดูแบบระยะใกล้ขนาดนั้น
มันก็น่าจะมีความปลอดภัยมาในระดับหนึ่ง
กาสิงห์นะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ เทพเวลาเป็นผู้สร้าง
สวยมาก
ดูดิคนลุกเลยน้ำตาซึมเลย
ภูมิใจไหมภูมิใจ
สวยแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วแบบอันใหญ่แบบ
อยากรู้ บั้งไฟพนมไพรยิ่งใหญ่จริง
ขออนุญาตนะครับ
ขอขอถามความรู้สึกหน่อยทำไมเราถึงรู้สึกแบบตื้นตันขนาดนั้น
มันคือคนอีสานเนาะ นานๆมีบุญบั้งไฟปีหนึ่งก็เขาก็มารวมกันได้หมดก็จะมาดู
ร้อยแล้วร้อยผ่านไปแล้ว
พูดไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่ใช่วินาทีผ่านไปแล้ว
ท่านสส.